ลูกสีมา ในไอ้ บ้านนะคะ ทุกคนทำความสะอาด สวัสดีค่ะ ยังมีอยู่อะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตทำความสะอาดบ้านก่อน โอ้ย ปีใหม่แล้วพี่น้องเอ๋ย ปีใหม่แล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ได้ใบยะนางมา สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน โอ้ฝนจะตก ฝนจะตกนะเนี่ย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาเนาะ ไม่เห็นคอมเมนต์ อ๋อ ทำความสะอาด ปีใหม่แล้วค่ะ ปีใหม่แล้ว ทำความสะอาดกำแพงก่อน วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกนะอยู่ที่นี่ ที่นี่ฝนตกจ้า อืม ดึงดึงออกมาว่าอันนี้ โอ๊ย เป็นอันนี้ เป็นใบยะนาง ใบยะนางก็ดีนี่ จะได้ดึงออกมา ถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้นะ ยกตัวนี้หลัง สวัสดีค่ะทุกคน มาดาม สวัสดีจ้า มาดาม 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 มาดามจะว่าจังไหนเนี่ย โอ้ค่อยกระเวียนหัวแล้ว จะมาช่วยคอยทำงานเขาจะปลูกผักตรงนี้ อืม มาดามฝรั่งเศสดิ โอ้ มาบ้านพี่จอย พี่จอยมัวแต่ทำงานอยู่ มาดามฝรั่งเศสพี่จอย พี่จอยว่าซะ เออ เฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ปีใหม่แล้ว บ้านไม่ได้อยู่ มาดามเอ้ย มาทำความสะอาดหน่อย เออ เก็บอันนี้ก่อน รื้อก่อน รื้อแล้วปูใหม่ รื้อแล้วปูใหม่นะมาดามจ้ะ โอ้ จ้ารื้อรื้อรื้อพื้นน่ะรื้อพื้นแล้วก็ปูใหม่จ้ะ ปูใหม่ เออ ทำคนเดียวนี่แหละ อยากปลูกว่าแต่นะ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะมาดาม มาทำงานสักแป๊บหนึ่งก่อน อันนี้มันเป็นหลัง มันเป็นข้างบ้าน จอยก็เห็นว่ามัน คุมไว้มันก่อน คุมไว้มันก่อนแล้วก็จะเก็บเก็บมันหน่อย นะ ขอบคุณเด้อมาดาม เดี๋ยวมาเห็นหน้ากันอยู่ใช่ไหม หันซ้ายก่อน นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนแหน่ ขอบคุณทุกคนทุกคนทุกคนทุกท่านจ้ะ ผู้ใดมาบ้างนี่เห็นมาดามคอมเมนต์มาขอบคุณเด้อมาดามฝรั่งเศส จะเห็นพี่จอยอยู่ติ เห็นอยู่ติ เออ พี่จอยจะทำ จะรื้อดูแล้วก็ ทำความสะอาด มันสักหน่อย ปูนไหม ปลูกดีดีได้เนี่ย ข้างๆบ้าน ปลูกดี ถึงข้างกำแพงเขาปลูกกัน เออฉันก็อยากจะ รื้อแล้วก็ยังไม่ได้ปลูกหรอกเพราะฉันไม่ได้อยู่บ้านนี่ก็ดีฉันอยู่แต่ในสวนมาดามเพื่อ จอยก็อยู่แต่ในสวนโอ้ย อยู่แต่ในสวนวันนี้มา จากสวนก็เลยมาทำตรงนี้หน่อย นะทำมันหน่อย จ้ะ ทำแป๊บหนึ่ง แล้วนะสองล้านดวงตา สวัสดีค่ะน้องอูสวัสดีค่ะ อ่า พี่สมพี่เอ่อป้าสมป้าสมโอ้อะไรนะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาบ้านแม่ลูกสีเหนื่อยทุกครั้งแหละสวัสดีจ้า นะ ผสมกอดกอดนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะไม่ทำนาน ไม่นานจะไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียว จะทำความสะอาดแล้วก็ปิดมัน อ่าเสร็จเรียบร้อย โอ้ยเสร็จแล้วล่ะ จ้า อ่าติ๊ก โตเต้เป็นไงบ้างสวัสดีครับโตเต้ โอ้ยโตเต้มาบ้านวันนี้ฝนตกแงเลยหยุดแล้วยังนี่ โตเต้นานแล้วไม่เจอเจอ โตเต้เป็นไงบ้าง โอ้โตเต้โตเต้ แม่ลูกสี่ทำความสะอาดปีใหม่แล้วเนาะทำความสะอาดข้างบ้านนี่ อืม ข้างบ้านในตัวเมืองนี่แหละแต่ว่ามันมีที่ดินเหลือไว้เอาอนุคุมไว้ นะ คุมอันนี้ไว้เพราะว่ามัน เออ มันหญ้ามันเยอะ โอเคนั่งก่อนคุยกับโตเตก่อน สักหน่อยหนึ่งก็จะลงแล้วแหละนั่งไลฟ์ไม่นานโตเตจ๋า เออ โตเตเป็นไงบ้าง ผมหิวทุเรียน มารดน้ำติหิวทุเรียนมารดน้ำทุเรียนติขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณเนี่ยได้เหงื่อแล้วเห็นไหม ได้เหงื่อแล้วก็จะไปอาบน้ำ นะคะ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านแม่อุเลย เนาะ โตเต้บอกว่าหิวทุเรียน มาดามบอกว่าไงมาดามบอกว่ายังไงนะ มาดามก็สวัสดีพี่ส้มนะพี่ส้มพี่ส้มอยู่ที่อังกฤษเนาะ อ่าเป็นยังไงหนาวยังหนาวอยู่ไหมป้าส้มเราปลูกกล้วยเราถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราจะเอากล้วยเนี่ยไปฝากป้าส้มอยู่นี่เนี่ยกล้วยเนี่ย เออ แต่นั่นแหละป้าส้มก็ไปอยู่ไกลเหลือเกินนะ ยายกลมก็พาเราไปไปร้านอาหารไทยวันนี้ โอ้ยมีแต่อาหารไทยเต็มอยู่ อ่าแม่บ้านไอ้ บ้านนอกนิวยอร์กก็ ทุเรียนทุเรียนโตเตก็บอก ยายกลมสวัสดีครับนางเหงื่อแตกช็อกเลยเนี่ย ยูทูบเบอร์ <laughs> ไม่รู้จะยูทูบเบอร์ยูทูบไม่รู้ยูทูบเบอร์หรือยูทูบบ้านะวันวันโตเตจะเป็นยังไงบ้างโตเต ฮะ หลานเป็นยังไงบ้างหลาน หลานเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะสาวว่านะ ใช่ไหม อืมอันนี้ไลฟ์มาสิบแปดนาที เอาเหอะสักยี่สิบนาทีก็ดีเนาะ เหงื่อแตกชอกๆเนาะอีกสักนิดนึงนะถ้าท่านใดที่คุยกันแล้วก็ อย่าลืมล้างมือเด้อจับไม้จับมือกันแล้วก็อย่าลืมล้างมือเนาะกลับบ้านกลับช่อง เออโตเตก็บอกอ่าโตเตวิถีชีวิต บ้านบ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อ่าโตเตก็ทักทายแม่อุบ้านนอกนิวยอร์กเนาะแม่แม่อุก็ผ่านเลยนะ แม่อุน่ะไวมากเลยเขามาปุ๊บปั๊บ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 เขาก็ ผ่านเขามีโคละ ช่วยเขาเลี้ยงโคด้วยเด้อ มาดามก็บอก อ่าโตเตว่าสันไหว้ไหว้นะ เพราะมาดามข่อยเหงื่อแตกเด้ข่อยทำแค่นี้ค่อยไม่เหมือนแต่ก่อนเลยเด้พี่น้องค่ะ คือบ้านหลังนี้มันอยู่ในเมืองหาดใหญ่ ค่อยซื้อบ้านไว้แล้วลูก เมื่อก่อนลูกค่อยมาเรียนมันอยู่ใกล้มหาลัย แล้วลูกค่อยเรียนจบมันก็ไม่อยู่บ้านมันทิ้งบ้านไว้ แล้วค่อยก็อยู่ในสวนเนาะ นานๆค่อยจะมาทีหนึ่ง มาทีหนึ่งค่อยก็มาทำความสะอาด แต่ว่าค่อยก็คิดว่าเออถ้าค่อยอายุมากกว่านี้นะ ค่อยก็อยากจะมาปลูกผักตรงเนี้ยที่ค่อยทำเนี้ย แต่พอค่อยก็มาคิดคิดดูเนาะ ทุกวันค่อยก็ปลูกอยู่ ค่อยก็เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ไม่รู้ค่อยจะทำรอดไหม ค่อยก็เลยว่าเออดูดูไปก่อนนะว่า เออเอาแค่ทำความสะอาดพออย่าไปลงทุนอะไรมันเยอะ แค่ทำความสะอาดดู เผื่ออนาคตลูกมาสานต่อนะ ค่อยก็เลยมานั่งนั่ง เอ่อ เคลียร์พวกเศษใบไม้มันขึ้นมานะ ถ้าเกิดมันเยอะ มันคุม มันเป็นเถาวัลย์น่ะ มันเป็นเถาวัลย์คุม ถ้ามันเยอะแล้วมันดูแลยาก ก็เลยวันนี้เอาดูแลเท่าที่มันกำลังเริ่มก่อนนะคะทุกคน อ่า พี่นันทิดา พี่สาวแม่ลูกสีมาแล้วเนาะ พาแม่ลูกสีไปเลี้ยงเป็ดหนาวก็หนาวเนาะ เป็ดก็ว่ายไปตามภาษาเนาะ พี่ติ๊กบ้าน พี่ติ๊กรักบ้านเกิดก็ให้หัวใจกอดกอดมาดามบอกว่า อ่า พี่จอย คอยจอดเด้อ คอยขับรถได้ได้ได้ เดี๋ยวค่อยก็จะลงและเกรงใจเจ้าเด้อ อ่า ติ๊กบ้านนอกก็กอดกอด <laughs> พี่สาวแม่ลูกสี่ก็นู่นมาแล้วพี่นันจ๋าเป็นไงบ้างกับพี่ พี่นันก็ทักทายยายกลมนะ อ่ะ แม่ลูกสี่เอาสักยี่สิบนาทีพอนะคะทุกคนเนาะ เหงื่อแตกแล้ว เออ ให้เพื่อนได้ไปทำหน้าที่ตามอัธยาศัย อย่างน้อยมาวันนี้ก็ขอบคุณโตเตเป็นเพื่อนเก่ากันสมัยที่ไอ้โตเตไม่กล้าไลฟ์สดนะ ตอนนั้นแม่ลูกสีจำได้แม่นเลยบอกว่าโตเต ไอ้เราอ่ะ เราอ่ะ เรา เราตั้งใจที่จะมาเป็นครีเอเตอร์ ถ้าเราไม่ทำวันแรกมันก็ไม่มีวันถัดไป วันนี้มันเป็นวันที่เราต้องทำแล้วมันยังไงมันก็ต้องสำเร็จเนาะ โตเตบอกไลฟ์สดไลฟ์สดตั้งแต่ตอนนั้นเรารู้จักกันมาได้สองปีแล้วเนาะโตเตเนาะ วันนี้โตเตไปไกลแล้วจากทุกคน วันนี้น้องชายคนนี้มาบ้านแม่ลูกสี่ยินดีแล้วก็ดีใจด้วย อันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลที่แม่ลูกสี่เปิดบ้านนะคะทุกคน แล้วก็พี่นันทิดานี่ยังเจอกันบ่อยเนาะ พี่สาวคนนี้เจอกันบ่อย แต่อ่าโตเตเนี่ยไม่ไม่เจอเลย แต่วันนี้ขอบคุณมากๆนะ ยังเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยนู้นบอกอยากกินทุเรียน <laughs> สมัยมาช่วยปลูกทุเรียนต้นแรกนู้น ขอบคุณมากโตเตนะ โตเตก็พี่นันพี่นันนะแม่ติ๊กก็พี่นันนะ ติ๊กติ๊กติ๊กรักบ้านเกิดก็พี่นัน พี่ติ๊กอ่ะแม่ลูกสี่ไปทำอะไรแล้วเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยแม่ก็ไปจำช่วยล้างจานหรือทำอะไรแล้วอ๋อไลฟ์สดเนาะเออไลฟ์สดเออไลฟ์สดก็เข้าไปอยู่แป๊บหนึ่งใช่ไหมอืม ได้ยี่สิบนาที คุณติ๊กคุณติ๊กนะ ยี่สิบนาทีค่ะทุกคน ประมาณนี้แหละเนาะ การไลฟ์สดแม่ลูกสี่ไม่เอาไม่เอายืนเหยียดเนาะ ไม่เอายาว เพราะว่า อ่า มีเวลาไม่เยอะค่ะ ให้เพื่อนไปมีเวลาทำอย่างอื่นเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ ไลฟ์นี้ก็เป็นการทำความสะอาดหลังบ้าน อันนี้หลังบ้านเนาะ แม่ลูกสี่ก็ วันก่อนมาแล้วแหละบ้านหลังนี้ แต่ว่าทำหน้าบ้านตัดต้นไม้ วันนี้มาทำข้างๆ เออ มันทำข้างๆ คิดว่าตรงนี้ อยากจะปลูกผักก็ปลูกได้อยู่นะทุกคน มันก็มีแดดอยู่กำแพงข้างบ้านเขาก็ปลูกกล้วยปลูกอะไร เราก็ปลูกได้ แต่เรา ไม่ปลูกดีกว่า เพราะว่าต้องไปดูสวนเนาะ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะกล่าวคำว่าทุกคนทุกท่านที่มาในไลฟ์แม่ลูกสี่หก หก love นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ กี่ love ก็มีคุณค่า กี่ love ก็มีความหมาย ขอบคุณและสวัสดีทุกคน ไลฟ์มา ยี่สิบ นาทีเนาะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย